สวัสดีครับ ผมชื่อซันวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง My Little Pony Gen ห้า My Little Pony Gen ห้า เนี่ยตั้งแต่ภาพหลุดภาพแรกแล้วก็คลิปสั้นที่ทาง Hasbro ได้ปล่อยออกมาทั้ง สอง คลิป นั่นทำให้ผม hype กับ My Little Pony Gen ห้า อย่างมาก ซึ่งก็คืออยากดูมากๆนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ก็คงยังไม่มีตังค์สมัคร Netflix นะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าใน My Little Pony Gen ห้า เนี่ยจะมีอะไรบ้าง โดยผมจะแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือ ด้านเกี่ยวกับ Art Style แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ โอเค เรามาดูกันในด้านของ Art Style กันดีกว่า Art Style ของ My Little Pony Gen เนี้ยเนี่ยจะเป็น Art Style แบบสามมิติเต็มรูปแบบ โดยก็จะมีความแตกต่างจาก My Little Pony Gen สี่ เป็นอย่างมากเลยนะ เพราะ My Little Pony Gen สี่ เนี่ยจะเป็นภาพแบบ สอง มิติ แต่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับผม เพราะว่าการออกแบบตัวละครแบบ สาม มิตินี้ก็ถือว่าน่ารัก ไม่แพ้กับ My Little Pony Gen สี่ ที่เป็นภาพ สอง มิติเลย ก็คงต้องมีการปรับตัวกันบ้างเล็กน้อยนะสำหรับคนที่ชอบ My Little Pony ในรูปแบบ สอง มิติ แต่ว่าตัวละครใน Gen ห้า เนี่ยก็จะมีที่เราเห็นเป็นรูปแบบ สอง มิติก็จะมีอยู่ในสินค้าของทาง Hasbro นะ อย่างเช่นเอ่อผ้าปูที่นอน โอเค เรามาดูทางด้านของตัวละครกันบ้าง ตัวละครใน Gen นี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยซันนี่ ฮิส อิซซี่ พิป และซิป โดยทั้งห้าคนนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักที่จะมาดำเนินเนื้อเรื่องให้เราดู และเรายังมีสิ่งสำคัญที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือตัวละครหลักที่เป็นเพศชายตัวแรกใน My Little Pony ถ้าเราไม่นับรวมสไปซ์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราจะมีตัวละครที่เป็นเพศชายมาร่วมเดินทางไปกับเรา และสำหรับคนที่จิ้นคู่ฮิสซันนี่ก็จะต้องเสียใจด้วยเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกัน เสียใจว่ะ โอเค เรามาดูกันทางด้านของเนื้อเรื่องกันบ้าง ทางด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึงเอควสเทรียในอนาคตที่ไกลแสนไกล แต่เรื่องเวลาเนี่ยผมไม่รู้นะว่าไกลขนาดไหน อาจจะสักพันปีไหม โอเค เรามาต่อกันเอควสเทรียในโลกอนาคตเนี่ยก็จะเป็นเอควสเทรียที่สูญเสียเวทมนต์ไป แล้วก็เหล่าโพนี่ก็เกิดความแตกแยกกันเหมือนกับในยุคเริ่มต้นของเอควสเทรีย โดยเป็นเรื่องที่น่าจะเดาไม่น่ายากอยู่แล้วนะว่าตัวละครหลักทั้งห้าตัวนี้จะมาช่วยเอควสเทรียไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งในเรื่องก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่ว่าการที่เอควสเทรียได้สูญเสียเวทมนต์ไปเนี่ยก็อาจก่อให้เกิดความโกลาหลครั้งยิ่งใหญ่ในเอควสเทรียเลยทีเดียว เพราะว่าเวทมนต์เป็นส่วนสำคัญอย่างมากในเอควสเทรีย และการสูญเสียมันไปเนี่ยก็อาจก่อให้เกิดสงครามหรืออะไรก็ตาม ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจเป็นอย่างมากว่าเขาจะเล่าเนื้อเรื่องตอนช่วงก่อนที่จะมาถึงตัวละครหลักทั้งห้าตัวนี้ว่าอย่างไร เราก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไป โอเคก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่ฟังผมมาถึงตอนจบนะ และสำหรับคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับความสำคัญและการหายไปของเวทมนต์ในเอควสเทรีย ก็ต้องน่าจะอีกประมาณ สอง อาทิตย์ และอีกอย่างก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคุณโบรนี่อีดิชั่นด้วยนะที่วาดภาพนี้มาให้กับผม เดี๋ยวถ้าผมว่างๆเดี๋ยวผมจะวาดคุณคู่กับเซเลสเทียไปให้แล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้คุณคิดยังไงกับ art style ใหม่ของ My Little Pony คุณชื่นชอบตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างคลิปนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน Good luck.